Hi everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน How are you? สบายดีไหมคะ คุณครูอ้อยนะคะ คุณครูจิตราภา แก้ววิจิตร วันนี้คุณครูอ้อยมีคำถามง่ายๆ มาถามนักเรียนนะคะ นักเรียนทุกคนตอบได้แน่เลย คำถามนั้นก็คือ นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่คะ อ่า นักเรียนก็ตอบง่ายๆเลย หนูกำลังดูครูอ้อยสอนค่ะ หรือบางคนบอกว่า หนูกำลังทำการบ้านอยู่ค่ะ ใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะตอบว่า หนูกำลังทานอาหารค่ะ แล้วก็ดูครูอ้อยด้วยนะคะอ่ะเหตุการณ์พวกนี้คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่กำลังพูดอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า present continuous tense present continuous tense ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่กำลังพูดอยู่นะคะ ส่วนจะเป็นยังไงบ้าง มีหลักการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรู้จักให้ละเอียดกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันค่ะ Present continuous tense หมายถึง ประโยคที่กล่าวถึงเหตุการณ์ หรือการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่กำลังพูดอยู่ค่ะ และรวมไปถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เช่น ในช่วงสัปดาห์นี้ ในช่วงอาทิตย์นี้ ในช่วงเดือนนี้ ในช่วงปีนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ก็เช่น I am teaching English ฉันกำลังสอนภาษาอังกฤษ You are listening คุณกำลังฟังนะคะในช่วงที่กำลังพูดอยู่ ต่อไปถ้าเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงระยะเวลา เช่น we are learning Chinese this term ในช่วงเทอมนี้เรากำลังเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ เป็นไงคะอ่าพอเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวเราไปรู้จักโครงสร้างของประโยค present continuous tense กันค่ะ โครงสร้างประโยค present continuous tense นะคะ มาดูเลยค่ะ เริ่มต้นจาก subject ก็คือประธานนะคะ ตามด้วย verb to be is am และ are ซึ่งเป็น verb ช่วยนะคะ และตามด้วย verb เติม ing ซึ่งเป็น verb หลัก นักเรียนสังเกตนะคะ มันเป็นจุดเด่นและหัวใจสำคัญของ tense ในกลุ่ม continuous tense นี้นะคะ ก็คือ verb to be ตามด้วย verb ing เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคนะคะ เราต้องไปรู้จักหลักการเติม ing ที่ verb กันนะคะ ไปค่ะ ไปเรียนรู้หลักการเติม ing ที่คำกริยากันค่ะ มาดูหลักการเติม ing ที่ท้ายคำกริยากันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งคำกริยาทั่วๆไปเติม ing ไว้ท้ายคำกริยานั้นได้เลยนะคะ เช่น walk เป็น walking เดิน drink drinking ดื่ม cook cooking ปรุงอาหาร clean cleaning ทำความสะอาด และยังมีอีกมากมายนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆศึกษาไป ต่อไปเรามาดูกฎการเติม ing ที่คำกริยาข้อที่สองค่ะ หลักข้อที่สองนะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออกก่อนนะคะ แล้วเติม ing เช่น hope hoping หวัง ride riding ขี่ make making ทำ write writing เขียน dance dancing เต้น bake baking อบ หมายถึงอบอาหารอบคุกกี้นะคะ smile smiling ยิ้ม ยังมีการลงท้ายด้วย e หรือประมาณ e อีกนะคะ เป็นคำยกเว้น เดี๋ยวเราไปรู้รู้จักกันนะคะ มีข้อสังเกตนะคะนักเรียน ถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย i e นะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยน i e เป็น y เสียก่อน แล้วเติม ing เช่น tie tying ผูกมัด lie lying โกหก die dying ตาย เป็นไงคะ ต่อไปเรามาดูหลักข้อต่อไปกันค่ะ หลักข้อที่สามนะคะคำกริยาที่มีพยางค์เดียว มีสระเสียงสั้นตัวเดียว มีตัวสะกดตัวเดียว ให้เติมตัวสะกดตัวสุดท้ายเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว แล้วเติม ing นะคะ สังเกตดีๆนะคะ เช่น stop Stopping หยุด Plan planning วางแผน Beg begging ขอ Shop shopping จ่ายตลาด Swim swimming ว่ายน้ำ Shut shutting ปิด Cut cutting ตัด Run running วิ่ง Dig digging ขุด Put putting วางหรือใส่ และ hit hitting ตี ยังมีอีกเยอะนะคะ นักเรียนก็ศึกษาต่อไปโตขึ้นก็จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปค่ะ ยังมีคำกริยาบางคำนะคะ นักเรียนที่ไม่สามารถเติม ing ในกลุ่มของ continuous tense ได้เลยนะคะ เราเรียกคำกริยากลุ่มนี้ว่า stative verb หรือกริยาคงที่ เช่น love รัก like ชอบ have มี และยังมีอีกมากมายนะคะ เอาเป็นว่านักเรียนอย่าเพิ่งคิดเยอะนะคะ ให้รู้ไว้ก่อน เดี๋ยวโตขึ้นมานักเรียนก็จะได้เรียนต่อไปเองนะคะ ตอนนี้เรามาทดสอบความรู้ในเรื่อง present continuous tense กริยาที่เติม ing กันก่อนดีกว่าค่ะ Are you ready? พร้อมไหม พร้อมแล้วไปทดสอบกันค่ะ พร้อมไหมคะนักเรียนอ้าวเรามาทดสอบกันนะคะ ให้นักเรียนเติม ing ท้ายคำกริยาเหล่านี้ให้ถูกต้อง โดยคุณครูจะมีให้ทั้งหมด สิบหก ข้อนะคะ แต่เราจะทำไปครึ่งหนึ่งก่อนคือ แปด ข้อ แล้วที่เหลืออีก แปด ข้อนักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ เริ่มเลย Number one sing เติม ing ยังไงคะ เฉลยค่ะ เติม ing ได้เลยนะคะ S I N G I N G singing ร้องเพลง ถูกไหมคะ ข้อที่สอง number two shut เติม ing ยังไงคะ เฉลยนะคะ shut พยางค์เดียวมีสระตัวเดียวคือ u และมีตัวสะกด t ตัวเดียว ก่อนจะเติม ing ต้องเติมตัวสะกดตัวสุดท้ายไปอีกหนึ่งตัวแล้วจึงเติม ing ก็เป็น s h u t T I N G shutting ปิดค่ะ Number three open เติมยังไงคะ เฉลยนะคะ เติม ing ได้เลยค่ะ O P E N I N G opening เปิด Number four drive เติม ing อย่างไรคะ เฉลยนะคะ คำนี้ลงท้ายด้วย e ตัด e ออกไปก่อนเลย แล้วจึงเติม ing ก็จะได้ d r I V I N G driving ขับรถนะคะ Number five put เติม ing ยังไงคะ เฉลยนะคะ เป็นคำพยางค์เดียวมีสระคือตัว u ตัวเดียว และมีตัวสะกดคือตัว t ตัวเดียว เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มตัวสะกดตัวท้ายอีกหนึ่งตัวก่อนแล้วจึงเติม ing ก็จะได้ p u t T I N G putting วางหรือใส่ Number six ข้อหกค่ะ dig เติม ing ยังไงคะ เฉลยนะคะ เป็นคำพยางค์เดียวมีสระคือตัว i ตัวเดียว และมีตัวสะกดคือตัว g ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก่อนจะเติม ing ต้องเพิ่มตัวสะกดตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วจึงเติม ing ก็จะได้ d I G G I N G digging ขุดนะคะ เป็นไงคะ Number seven run เติม ing ยังไงคะ เฉลยนะคะ มีสระตัวเดียวคือ u ตัวสะกดตัวเดียวคือ n ก่อนจะเติม ing ต้องเพิ่มตัวสะกดตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวก่อน แล้วเติม ing ก็จะได้ r u N N I N G running วิ่ง ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ study เติม ing ยังไงคะ เติม ing ได้เลย S T U D Y I N G studying เรียน ต่อไป number nine swim number ten sleep eleven cook twelve stop Thirteen play fourteen cry fifteen eat sixteen hit ที่เหลือนี้นะคะ นักเรียนเอากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงทำถูกหมดนะคะ เพราะเราได้ทำพร้อมกันมาแปดข้อแล้วนะคะ ตั้งใจทำค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกกันเท่าไหร่นะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะครูบอกแล้ว ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนก็จะรู้เรื่องสำหรับในรหัสต่อไป สองศูนย์เก้า เราจะมาเฉลยการบ้านที่เราทำกันนะคะ ทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองดูสิคะว่าใครจะได้คะแนนกันเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อยก็ขอบ๊ายบายเลยนะคะ